ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ที่ประเทศเดนมาร์ก เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิ drop ลงมาเหลือประมาณเลขตัวเดียว น่าจะอยู่ที่ประมาณ 9 องศา 10 องศานะครับ เลขตัวเดียวผมมี 7 องศานะครับ ตอนนี้ ที่เดนมาร์กเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วครับ ผมรู้สึกถึงความหนาวเย็นอย่างมาก แล้วก็คนที่ วันนี้เป็นวันแรกเลยครับรู้สึกว่าหนาว ปกติจะไม่หนาวแบบนี้นะ วันนี้หนาวมากผิดปกติดูทุกคนที่ใส่แต่งตัว กันคลุมหน้าคลุมตาหมดเลยครับตอนนี้ ทุกคนที่ทำงานที่ ประเทศเดนมาร์กตอนนี้จะต้องพบกับความยากลำบากขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งก็คือความหนาวเย็นนะซึ่งเป็นอุปสรรคในการทำงานก่อสร้างเป็นอย่างมากเลย ในเวลากลางวันก็หนาวในเวลากลางคืนก็หนาว นะครับซึ่งเราเองต้องทำงานทั้งสองกะคือกลางวันและกลางคืนเราอยู่ชายฝั่งนะครับมีทั้งลมแล้วก็ มีกระทบกับ เราไม่ได้อยู่ในอาคารเหมือนคนที่ทำงานใน onshore เราอยู่ offshore จะมีเรื่องลมจากทะเลนะครับ บางครั้งแสงแดดไม่มีนะครับมีแต่ ความ มืดครึ้มมันจะอากาศเย็นผิดปกติ นี่อากาศเย็นมากๆเลยนะผมก็จะพาดู ผู้คนที่อยู่ในความหนาวเย็นว่าแต่งตัวยังไงบ้างครับตอนนี้ สภาพอากาศก็จะหนาว ออกเย็นๆแบบนี้นะครับนี่คือที่พักของเราครับ เพื่อคอนโด เอ้า <laughs> กินข้าวกินข้าวยังถ่ายบรรยากาศความหนาวเย็นอยู่ครับวันนี้ เอาแล้วเขาก็บอกให้ทราบว่า ฤดูกาลแห่งความหนาวเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ ให้เตรียม รับมือกับความหนาวเย็นนะครับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ครับ
አለ ወይ እንዳልከኝ መጥተህ ፈልጋለሁ።
โอ้ ยามเย็นตอนนี้ประมาณสัก 6:30 นะครับ 6:30เราไปทานอาหารมาแล้ว รู้สึกวันนี้หนาวก็เลยออกมาทำคลิปวิดีโอเพื่อเป็น record นะครับว่าวันนี้เป็นวันที่เริ่มหนาว เขาบอกว่าหน้าร้อนได้จากเราไปแล้ว หน้าหนาว เริ่มเข้ามาแล้วก็คือวันนี้เองที่เขาพูดถึงอาจจะเป็นวันนี้แหละ เขาได้ประกาศมาสักวันสองวันแล้วล่ะเจ้านายนะครับ ในสุดวันนี้ก็มาถึงเลขตัวเดียวจริงๆเลยครับ ผมดู มาเมื่อกี้โทรศัพท์ประมาณ9องศา เดินขึ้นไปในเรือ น้ำเย็น น้ำนิ่งเลยนะครับเนี่ย เย็นเจี๊ยบเลย คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะเรายืนอยู่บนเราก็เย็น ดูพวกคนนี้ แต่งตัวกัน หนาวไปหมดเลยฮะ มาฝรั่งหนาวเลย Hi feel cool. <laughs> เป็นคนหนาวเลย ยู มันจะเย็นๆ สุขภาพ ก็จะแย่ลงไปแน่นอนเลยนะครับ เรื่องของ ปอดนะครับ เรื่องของการหายใจ หวัดนะครับคงจะต้องตามมาแน่นอน ผมก็ โอ้โหแต่ว่าทุกคนที่ทำงานที่นี่ก็รู้สึก ต้องเตรียมยาเตรียมอะไรกันมาอีกแล้วนะฮะ ความเย็นไปพาโรคมาด้วย เช่นโรคหวัดเป็นไข้ กลับห้องชับ โอ้ ค่อยอุ่นมาหน่อยครับ โอเคครับ บอกให้รู้ว่าวันนี้คือ วันที่หนาวที่สุดในรอบ8 เดือนเลยครับ โอเคพี่น้องครับ